สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ปีนี้เสร็จ รถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ รองโฆษกรัฐบาลชูผลงานบิ๊กตู่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เร่งขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ให้เจริญก้าวหน้าทันสมัย โดยเฉพาะระบบการขนส่งทางราง ที่จะช่วยให้การเดินทางและการขนส่งนั้นมีประสิทธิภาพ ทำให้การดำเนินการกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน เป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เสริมสร้างศักยภาพ ด้านของเศรษฐกิจการค้าและโลจิสติกส์ โดยผลักดันโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ งบประมาณการก่อสร้างจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรองรับจำนวนผู้โดยสาร เพิ่มปริมาณการขนส่งสินค้าสูงขึ้น ลดระยะเวลาการเดินทาง และการขนส่งสินค้าสู่พื้นที่ภาคเหนือ โครงการดังกล่าวนั้นเป็นงานก่อสร้างทางรถไฟใหม่ ขนานไปกับทางรถไฟเดิมของช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร โดยส่วนใหญ่อยู่ในเขตทางรถไฟและเป็นทางวิ่งระดับพื้น ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร และทางช่วงเลี่ยงเมืองลพบุรี เป็นโครงสร้างทางรถไฟยกระดับ ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ประกอบด้วยงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ จำนวนสองสัญญา และงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม สัญญาที่หนึ่ง ช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ใหม่ เพื่อเบี่ยงแนวเส้นทางเดิมช่วงที่ผ่านเข้าตัวเมืองลพบุรี ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร เริ่มต้นที่บริเวณสถานีบ้านกลับ จังหวัดสระบุรี สิ้นสุดบริเวณสถานีโคกกระเทียม จังหวัดลพบุรี คืบหน้า แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ สัญญาที่สอง ช่วงท่าแค ปากน้ำโพ ก่อสร้างทางรถไฟใหม่ เพิ่มอีกหนึ่งทาง ขนานไปกับเส้นทางรถไฟเดิม ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร เริ่มต้นที่บริเวณสถานีท่าแค จังหวัดลพบุรี สิ้นสุดบริเวณสถานีปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ คืบหน้าแล้วกว่า เจ็ดสิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม โดยการก่อสร้างได้นำสถาปัตยกรรมท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ออกแบบ เน้นความปลอดภัย ง่ายต่อการขนส่ง และอนุรักษ์อาคารสถานีรถไฟเดิมทุกสถานี โดยคาดว่าจะพร้อมเปิดให้บริการในปี สองห้าหกหก พลเอกประยุทธ์เน้นย้ำการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานมีความปลอดภัย หากโครงการนี้แล้วเสร็จจะพลิกโฉมการขนส่งทางรางของไทยให้รวดเร็วทันสมัยตามความตั้งใจพัฒนาในทุกพื้นที่ไม่แบ่งแยกหรือเลือกจังหวัด และยังเพิ่มทางเลือกในการเดินทางให้กับประชาชน ลดเวลาในการเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานครนครสวรรค์เพียง สองชั่วโมง สี่สิบ นาที ลดต้นทุนการขนส่ง สามารถรองรับการขนส่งสินค้า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตัน ต่อวันในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กระตุ้นเศรษฐกิจการค้า ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจและกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคและท้องถิ่น นางสาวทิพนันกล่าว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวดีของประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด ธนกรพูดแล้ว นักท่องเที่ยวทั่วโลกแห่มาเที่ยวภูเก็ต เป็นผลจากนโยบาย นายกประยุทธ์ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และคณะลงพื้นที่ชุมชนเมืองเก่าภูเก็ต เพื่อติดตามการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวชุมชน ย่านเมืองเก่า บริเวณถนนถลาง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยมีนายสมยศ ปาทาน ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ต ต้อนรับและบรรยายสถานการณ์ ภาพรวมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต และพาเยี่ยมชมกิจการร้านค้าต่างๆ นายธนกรยังกล่าวอีกว่า สำหรับชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตนั้น นับได้ว่ามีความเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี เป็นถนนสายเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ซึ่งแม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ด้วยนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ทำให้ขับเคลื่อนให้เกิดการบูรณะ ตลอดจนปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม นายธนกรยังกล่าวต่ออีกว่า ภาคการท่องเที่ยวเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้เห็นนักท่องเที่ยว เดินเต็มถนน ต้องขอบคุณการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของรัฐบาลที่ทำให้ผลิดอกออกผลจนถึงทุกวันนี้ การมาภูเก็ตในวันนี้ ผมเห็นการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว นักท่องเที่ยวเริ่มหลั่งไหลมาจากทุกมุมโลก เศรษฐกิจกำลังเดินหน้า ด้วยนโยบายของนายกรัฐมนตรีเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่า ประเทศไทยนั้นเดินหน้ามาถูกทางแล้ว ยิ่งจีนเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางได้แล้วนั้น ไทยนั้นก็เป็นประเทศแรกที่นักท่องเที่ยวชาวจีนได้เดินทางเข้ามา สะท้อนให้เห็นว่าชาวจีนและผู้คนทั่วโลกมั่นใจในการดูแลต้อนรับนักท่องเที่ยวของประเทศไทย คุณธนกรกล่าว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุด นายกมั่นใจ เศรษฐกิจไทยโตพุ่ง สะท้อนเศรษฐกิจประเทศแข็งแกร่ง พร้อมสนับสนุนส่งเสริมทุกภาคส่วน ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยข้อมูลเปรียบเทียบ สี่ เครื่องชี้ เศรษฐกิจที่สำคัญ เป็นเครื่องยืนยันไทยยังคงมีแนวโน้มขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการติดตามและประเมินสถานการณ์ทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อการกำหนดนโยบายที่มีประสิทธิภาพ และกำชับทุกหน่วยงานเร่งเดินหน้าตามนโยบายทางเศรษฐกิจที่ได้กำหนดไว้ ส่งเสริมความเชื่อมั่นของนักลงทุน ผู้ประกอบการส่งเสริมกระตุ้นทุกกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อพัฒนาประเทศ นายอนุชายังกล่าวอีกว่า การเปรียบเทียบเครื่องชี้ทางเศรษฐกิจที่สำคัญตัวแรกได้แก่ อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี Growth ซึ่งพบว่าในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งอยู่ที่ สี่จุดห้า และสูงกว่าประเทศ Big Four สหรัฐ สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น และจีน ซึ่งมีตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า สองจุดสาม หนึ่งจุดห้า และ สามจุดเก้า เรียงตามลำดับ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อของไทยนั้นก็ต่ำกว่าสหรัฐ ยูโรโซน และค่าเฉลี่ยของอาเซียนไฟว์ก็คือ สิงคโปร์ เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสอง ในขณะที่ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดห้า และธันวาคม อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดเก้า ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบาย วงเล็บเป็นเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มประเทศ Big Four และค่าเฉลี่ยของอาเซียนไฟว์ของไทยอยู่ในระดับที่ต่ำ เอื้อต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ภาคอุตสาหกรรมของไทย อยู่ในระดับที่สูงกว่ากลุ่มประเทศ Big Four และค่าเฉลี่ยอาเซียนไฟว์และอยู่สูงกว่าระดับ ห้าสิบ จุด ซึ่งบ่งชี้ถึงภาคอุตสาหกรรมที่ขยายตัว นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่า เครื่องชี้เศรษฐกิจที่สำคัญเหล่านี้ แสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมถึงโอกาสและแนวโน้มทางเศรษฐกิจของไทยที่ยังมีการเติบโต มีแนวโน้มขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมที่จะให้การสนับสนุน รวมทั้งส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ร่วมกันสร้างกลไกการทำงานร่วมกัน เพื่อผลักดันให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพ ยั่งยืนและสมดุล นายอนุชากล่าว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ